ผัดใบยี่หร่าของเราค่ะให้สีนวลหอมขาดไม่ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะวันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำผัดเผ็ดไก่ใส่ใบยี่หร่าค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะวันนี้นะอุ๋ยก็จะใช้เป็น ปีกกางไก่ค่ะแล้วนำมาผ่า ครึ่งนะคะผ่าซีกเลยค่ะแบบนี้นะหนึ่งกิโลค่ะ ใบยี่หร่าค่ะให้เรานำมาหั่นเลยนะ เครื่องแกงพริกค่ะเป็นเครื่องแกงทางใต้นะ ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า ผัดใบยี่หร่าของเราค่ะให้สีนวลหอมขาดไม่ได้เลยค่ะ นมสด เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไก่ค่ะล้างทำความสะอาดด้วยเกลือและน้ำส้มสายชูค่ะให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราใส่ลงไปเลยนะ เราจะผัดไก่ของเราให้ตึงก่อนค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราผัดจนไก่ของเรานะ สุกแล้วตึงแล้วค่ะ ให้เราใส่เครื่องแกงพริกค่ะหนึ่งร้อยกรัมนะใส่ลงไปเลยค่ะ และกะปิค่ะ หนึ่งช้อนนะใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะแล้วให้เรามาปรุงรสชาติเลยค่ะด้วย น้ำปลา แล้วเราจะตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะให้รสชาติไม่ได้ออกหวานนะคะให้รสชาติออกเค็มอย่างเดียวค่ะแต่หวานจะเป็นตัวตัดช่วยทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นนะใส่เพียงเล็กน้อยค่ะประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอเนาะ นี่ค่ะให้เราเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อเราจะผัดให้เครื่องแกงเราหอมนะ และดูไม่แห้งเกินไปค่ะ นี่ค่ะ และตามด้วยนมสด นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า ใบยี่หร่าค่ะ เราก็ผัดใบยี่หร่าค่ะ ให้สุก นี่ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ไก่ผัดใบยี่หร่าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่จานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ
ถ้าถูกใจเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ